สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งลงทำการแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 20 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ไฮเดนไฮม์เปิดบ้านเสมอกับดอร์ทมุนด์0-0 ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ไมน์ 05 เปิดบ้านแพ้เบรเมน 0-1 ไฟบวกแพ้สตุตการ์ด 1-3 ดาร์มสตัดแพ้เลเวอร์คูเซ่น 0-2 โบคุมเสมอกับเอาส์บวก 1-1 บาเยิร์นมิวนิกค่ะเปิดบ้านชนะมึนเช่นกลัดบัก 3-1 โคโลนชนะแฟรงก์เฟิร์ต 2-0 ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 โวล์ฟบวกค่ะเสมอกับไฮเดนไฮม์ 2-2 ไลซิกชนะอูดิโอนเบอร์ลิน 2-0 สถานการณ์ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันในสัปดาห์ที่ 20 นะคะไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังคงนำเป็นจ่าฝูงจากการที่ไม่แพ้ใครเลยแหละค่ะมี 52 แต้มลงแข่ง 20 นัดชนะ 16 เสมอ 4 ส่วนอันดับที่ 2 บาเยิร์นมิวนิกนะคะแข่ง 20 นัดมี 50 แต้มสตุตการ์ดอันดับที่ 3 ค่ะมี 40 แต้มอันดับที่ 4 บูรุเซียดอร์ทมุนด์นะคะมี 37 แต้มค่ะแอร์เบไลซิกอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง 36 แต้ม ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่ 6 31 แต้ม ไฟบวกอันดับที่ 7 นะคะมี 28 แต้ม ส่วนอันดับที่ 8 เป็นทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ค่ะมี 26 แต้มเท่ากันกับเวเดอร์เบรเมนอันดับที่ 9 นะคะส่วนอันดับที่ 10 ไฮเดนไฮม์มี 24 แต้ม วอล์ฟบวกอันดับที่ 11 ค่ะมี 23 แต้ม ขณะที่เอาส์บวกอยู่อันดับที่ 12 นะคะมี 22 แต้ม โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักอันดับที่ 13 มี 21 แต้มเท่ากันกับอันดับ 14 คือโบคุมค่ะขณะที่อูนิโอนเบอร์ลินอยู่อันดับที่ 15 นะคะมี 17 แต้ม โคโลนอันดับ 16 มี 15 แต้มค่ะไมซ์อันดับที่ 17 มี 11 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 18 คือดาร์มสตัด ขณะที่ตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 20 แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกยังคงนำเป็นดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้นะคะจากการยิงไป 24 ประตูแซอูกิราซีจากสตุตการ์ดยิงไป 17 ประตูโลอิสโอเปนดาจากแอร์เบไลซิกยิงไป 14 ประตูเดนิสอุนดาฟจากสตุตการ์ดค่ะยิงไป 13 ประตูและเอเมดินเดมิโรวิชจากเอาส์บวกค่ะยิงไป 11 ประตู ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ